โอเคฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างระหว่างสไตรเกอร์คลาสสืบทอดแล้วก็ Awake นะฮะ หลังจากที่มีการปรับให้แอนิเมชันของสืบทอดเนี่ยมันไวขึ้น สไตรเกอร์สืบทอดก็ขึ้น อ่า แบบ Triple S ในการฟาร์ม monster เพราะว่ามันมันไวขึ้น มันทำให้แบบว่า combo มันอะมอนมันตายไวขึ้นแล้วก็แรงด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องแรกเลยดีกว่า ก็คือเรื่องของการเด้งเลือด เพราะว่าในการฟาร์มมอนเนี่ย ถ้าเกิด ดี พี เราไม่ถึงเนี่ยเราจะโดนเจ็บ โดนมอนตีเจ็บ แล้วก็ต้องมี skill ดูดเลือดหรือว่าเด้งเลือด เป็นถ้าเป็นสืบทอดเนี่ย ไอตัวตัวเนี่ย skill Awake ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะหายไป เหลือไว้แค่ขวานพิฆาตแล้วก็สัตว์ป่าหิวกระหาย ซึ่งแน่นอนว่า skill ที่ใช้งานได้เนี่ยมันก็จะลดน้อยลงด้วย แต่ว่ามันจะเพิ่มความแรงให้กับพวก skill ในคลาสแรกเป็นแข็งแกร่งแทน โอเค มา skill แรกก็จะเป็น skill หมัดเดือด อันนี้จะเป็น skill ดูดเลือด คลาส Awake กับคลาสสืบทอดเนี่ยดูดเท่ากันนะ แต่ว่าสืบทอดเนี่ยน่าจะแรงกว่า ไม่ใช่น่าจะมันแรงกว่าอยู่แล้วเนี่ยสี่พันสี่ หกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยพันสองสี่สิบแล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นเสือคำราม ตัวนี้ แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นกระสุนวงจักร แต่ว่ากระสุนวงจักรเนี่ย ถ้าจะใช้ให้มันเพิ่มเลือดเนี่ยเราต้องอัพตัวนี้ก่อน ปลดพลังความกล้า ปลดพลังความกล้าเนี่ยเวลาใช้กระสุนวงจักรจะฟื้นฟู เอช พี สองร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นของ Awake รวมเข้ามาด้วยนะ ก็จะเป็นท่าจู่โจมป่าเถื่อน สัตว์ป่าหิวกระหาย เป็นกระแสฉีกร่างเหยื่อตัวเนี้ยจะเพิ่มฟื้นฟู เอช พี สามร้อย อันนี้ก็จะเพิ่ม สามร้อย เหมือนกัน แล้วก็ระเบิดไม่รู้จบ ตัวนี้จะเป็นดูดเลือดนะ แล้วก็ skill เนี้ยที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ แต่ว่ากระสุนวงจักรของคลาส Awake เนี่ยมันจะไม่ดูดเลือดนะ เพราะว่าเราไม่ได้อัพปลดพลังความกล้า แล้วก็การเข้าข้างหลังมอน เวลาที่เราฟาร์มเนี่ยเราก็ต้องเข้าข้างหลังมอนใช่ไหมล่ะ เพื่อจะตี back attack มันก็จะทำให้ตีแรงขึ้น เนี่ยเห็นไหม back attack ของ Awake เนี่ยก็จะมี shift kill อันนี้คือไปข้างหลังมอนเลย นี่ฮะ แต่ว่าของสืบทอดเนี่ยมันจะไม่มีก็คืออาจจะต้องเข้าเอง อาจจะแบบว่า skill หมาป่าหมอบเข้าไปก็ได้อย่างนี้แล้วก็ออกมา หรือว่าอัศนีคืนถิ่น อาจจะอยู่อย่างเงี้ยหันหน้าอย่างนี้แล้วเราก็หันหน้าไปแล้วก็กดเลขสาม แล้วก็อย่างนี้ไป แต่ว่ามันก็แก้มาด้วยท่าเขี้ยวโลหิต ตัวนี้ เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะหมุนตัวฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอเวก็มีเหมือนกันแต่ว่าสืบทอดมาแรงกว่าแค่นั้นเอง เนี่ย เอามันไม่หันกลับมา ตัวนี้ นี่ฮะมันก็จะหันหันหลังมอนไปให้แล้วมันก็จะยืนอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วก็เรื่องของการจับ ของสืบทอดเนี่ยมันจะมีแค่อันเดียวจับเดียวส่วนอเวกเนี่ยมันจะมีสองจับ ก็จะมีส่งสู่แดนชำระบาปแล้วก็กดดันรุนแรง ตัวไหนนี่ ก็จะทำให้การแบบว่าการฆ่าของอเวกมันก็จะง่ายกว่าเพราะเราจับได้สองรอบสมมุติว่ารอบแรกเราจับวืดอย่างเงี้ยรอบสองเราก็จับได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสืบทอดเนี่ยก็คือเราจับรอบแรกถ้าเกิดเราจับวืดเนี่ยเราก็ต้องถอยออกมารอ รอซีซีใหม่เนี่ยรอจับ cooldown แล้วก็อเวกเนี่ยมันจะเน้นไปทาง burst มากกว่า burst แบบทีเดียวตายอ่ะเพราะว่ามันจะเรียกกุมารทองมาเป็นแบบสิบสิบตัวเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ย เนี่ยก็จะออกมาเยอะมาก แต่ถ้าเป็นของสืบทอดก็จะแบบว่าจับปุ๊บ แล้วก็จะค่อยๆแบบว่าโป๊กไปทีละ step เนี่ยประมาณนี้ฮะมันก็จะแบบค่อยๆไล่ไปทีละขั้นตอนไม่ได้แบบ burst ทีเดียวตาย แล้วก็เรื่องของความคล่องตัวเนี่ย สไตรเกอร์อเวกเนี่ยมันจะมี skill ที่ไว้ใช้เคลื่อนที่ ก็จะเป็นจู่โจมป่าเถื่อน แล้วก็ระเบิดเกลียวแต่ว่าระเบิดเกลียวนี่ไม่ได้เชิงเคลื่อนที่นะเป็นแบบว่าใช้ใช้ไว้ต่อสู้อะแต่ว่ามันใช้เคลื่อนที่ได้ มันก็จะ combo ด้วยกันระหว่างสองอันนี้กับจู่โจมป่าเถื่อน ปุ๊บแล้วก็ออกไปอย่างนี้ก็จะค่อนข้างไวแต่ถ้าเกิดเป็นจู่โจมป่าเถื่อนเพียวๆเนี่ย ไม่กดระเบิดเกลียวนะมันจะระเบิดมันจะกระโดดสองรอบ สองเด้งนี่ แต่ตะกี้เนี่ยถ้าใช้กับคู่กับระเบิดเกลียวเนี่ยมันกระโดดรอบเดียว แล้วก็มีท่านี้ ลำแสงคู่ ลำแสงคู่เนี่ยสามารถพุ่งได้สามที โดยใช้ท่าอยู่ในสถานะกล่องมือนะแล้วก็ รวมกับพุ่งธรรมดาอีกหนึ่งทีก็เป็นสี่ทีใช่ไหมลูกไฟอีกถ้าเกิดมีสามลูกแล้วก็พุ่งได้ เจ็ดทีเลยแต่ถ้าเกิดเป็นของสืบทอดเนี่ยมันจะพุ่งได้สามที ก็คือจะเป็นตัวแข็งแกร่งจะเป็นอันนี้แทน พุ่งก้าวย่านดูดแสง แต่ผมหาก้าวย่างดูดแสงของสืบทอดไม่เจอ เอาเป็นว่ามันพุ่งแบบนี้ แต่ว่ามันพุ่งสามรอบ ก็ประมาณว่า เก็บเกรดเต็มแล้วก็พุ่งอ่ะ เก็บลูกแก้วเต็มสามลูกแล้วก็พุ่ง มันก็จะพุ่งแบบนี้เลยอ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดนับรวมก็จะพุ่งได้ประมาณหกที ถ้าเกิดรวมรวมลูกแก้วด้วยนะ ก็จะประมาณนี้ฮะ สำหรับเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างสืบทอดแล้วก็อเวก ในความคิดผมเนี่ย ผมคิดว่าสืบทอดเนี่ยมันเน้นเรื่องของการฟาร์มมอนมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสู้ใครอย่างเงี้ยมันก็ สู้ยากนะ ผมว่าไปลองเล่นมาแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นอเวกเงี้ย ถ้าเราจับได้ก็คือแบบว่าเรา burst ทีเดียวหายเลยไง ก็สำหรับคลิปนี้พอไว้ก่อนฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ